ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ที่ว่าการอำเภอสูงเม่นนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ เป็นรุ่นหกใบพัดนะครับ พอดีบ่อน้ำสาธารณะที่ว่าการอำเภอน้ำเสีย แต่ก่อนเนี้ยไม่เป็นแบบนี้ท่านปลัดเล่าให้ฟังเลยต้องหันมาใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยบำบัดน้ำให้ดีขึ้นนะครับท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนด้านพลังงานสะอาดอยู่แล้วนะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ มีวิสัยทัศน์แล้วที่สำคัญของเรานะครับก็คือกังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ค่าไฟศูนย์บาทนะครับหรือไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลย รุ่นหกใบพัดแบบแยกแผงนะครับเรารับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ วันนี้เรามา ถึงแพร่นะครับ สนใจก็เข้าดูใน YouTube ของเราทั้งหมดก็ได้นะครับตอนนี้เราลง YouTube ไปประมาณเกือบ สี่ร้อยกว่า YouTube นะครับ ก็จะได้เห็นว่าเราไปที่ไหนบ้างนะครับจะไปทุกที่ครับ กังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ